Baby, read the fine print.
อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่ IIUM นะครับหรือว่า Islamic International University Malaysia นะครับแปลเป็นภาษาไทยก็คือมหาวิทยาลัยอิสลามนานาชาติมาเลเซีย มหาลัยเขาใหญ่โตโออาแล้วก็น่าอยู่อย่างมากเลยครับ เชื่อไหมครับว่าที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยที่มีนักศึกษาต่างชาติมาเรียนอยู่กันเยอะมาก แล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยก็มีนักศึกษาไทยมาเรียนอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ ในจำนวนนี้เนี่ยมีจำนวนประมาณ 300 กว่าคนนะครับที่เรียนอยู่ในมาเลเซีย แล้วก็อยู่ใน IIUM เนี่ยประมาณ100 กว่าคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่เราได้มาเยี่ยมมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ได้มาพบปะพูดคุยกับนักศึกษาแห่งนี้นะครับ ได้มารู้ความต้องการ ได้มารู้ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการใช้ชีวิต และสำคัญก็คือได้มาดูระบบการศึกษานะครับ เพราะการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยนะครับ เราอาจจะต้องมาดูการศึกษาที่มาเลเซีย เปรียบเทียบกับการศึกษาที่ประเทศไทยบ้านเราว่ามีข้อดีข้อเสียหรือมีความแตกต่างอย่างไรบ้าง แล้วก็มีอะไรที่เราจะสามารถไปปรับปรุงหรือพัฒนาการศึกษาให้มันดีขึ้นไปมากกว่านี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพบปะพูดคุยกันกับนักศึกษาที่นี่ครับ
Baby, read the fine print. I've got baggage.
ปัญหาสำคัญที่จะต้องมาปรึกษาน้องๆก็หนึ่งก็คือสถานการณ์ของลูกหลานที่เรียนอยู่เนี่ย มีอะไรที่ รับรู้มีอะไรที่จะช่วยเสริมขณะนี้คุณภาพของมหาลัยต้องยอมรับว่า ถ้าเอาแรงของโลกเนี่ยมหาลัยในมาเลเซียเนี่ย มีคุณภาพ สูงกว่าประเทศไทยคือการหาความรู้ต้องไม่มีพรมแดน แล้วขณะที่ ประเทศไทยกำลังพัฒนา การศึกษาเนี่ยอย่างล้าหลังเนี่ย เราควรจะต้องส่ง เด็กของเราในประเทศเนี่ยไปเรียนทั่วโลกเลยนะตอนที่ไปเยี่ยมอียิปต์ ช่วงที่อียิปต์เกิดเหตุการณ์ แกรนอิหม่ามแล้วก็อธิการของที่อียิปต์บอกว่านักศึกษาที่มาเรียนมากที่สุดคือนักศึกษามาเลนะขนาดมาเลมหาลัยคุณภาพอะยังไปเรียนอานัสซามากที่สุด 16,000 คน เรียนแพทย์10,000 คน แล้วรองลงมาอินโดนีเซีย รองลงมาไทยไทยเนี่ย ถ้าตัวเลขเป็นทางการก็เกือบ 3,000 ตอนนั้นนะ ปรากฏว่าคนที่ไปเรียนที่อียิปต์เนี่ยต้องจบป.เนาะ ไม่สามารถจบโรงเรียนสามัญได้เพราะอียิปต์เนี่ยเขาจะรับรองเรื่องภาษาเรื่องศาสนา คือคนไทยก็ ไม่สามารถไปเรียนได้เพราะโรงเรียนสามัญเราเนี่ยทางอียิปต์ยังไม่รับ แต่ปรากฏว่า ปอเนาะที่อียิปต์รับเนี่ยไม่สามารถเรียนมหาลัยเมืองไทยได้เพราะมหาลัยเมืองไทยไม่รับคนจบปอเนาะ นี่คือมหาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมหาลัยที่มีคนเรียนมากที่สุดในโลกเนี่ยกลับรับนะเราให้ความสำคัญเรื่องการศึกษานะการศึกษาตั้งแต่เกิด ยังจะอยู่ในเปล จนถึงหลุมฝังศพ ทุกคนต้องมีการศึกษา วันนี้ก็เลยมาขออนุญาตมาพบ กับ น้องๆลูกๆหลานๆแล้วก็อยากจะให้มีการแลกเปลี่ยน
ในฐานะนักศึกษาต่างประเทศเราดีใจที่เราได้มาเปิดประสบการณ์ได้มาเปิดโลกที่กว้างขึ้นณต่างประเทศแต่ในความดีใจนั้นนะครับท่าน เรามีความเสียใจอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับทำไม เราต้องเลือกประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าประเทศไกลๆบ้านเพื่อมา ศึกษา หาความรู้แล้วประเทศเรา ไม่มีศักยภาพงั้นหรอระบบการศึกษาประเทศไทยผมไม่อยากจะเบลมว่าล้าหลังมากๆเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศผมได้ไปอยู่ประเทศจอร์แดน ประเทศอินโดนีเซียแล้วก็ สุดท้ายประเทศมาเลเซียมองกลับไปนะครับณตอนนี้อย่างที่เมื่อวานได้พูดคุยกับท่านโฆษก พรรคนะครับ ได้รับข้อมูลนะครับ จากหลายๆช่องทางนะครับว่าระบบการศึกษาไทยนอกจากไม่เด็กเยาวชนไม่มีโอกาสทางการศึกษาแล้ว บางคนต้องการจะเรียนต้องการจะหาความรู้แต่ไม่มีเงิน รัฐบาล ยังบังคับให้ไปกู้เงินนะครับกู้เงิน สอนให้เป็นหนี้ตั้งแต่อายุน้อยๆ18 19 20 ปีเริ่มต้นชีวิตก็ด้วยกับการเป็นหนี้แล้ว ชีวิตบั้นปลายไม่อยากจะพูดเลยครับ ว่าจะต้องเป็นหนี้ก้อนใหญ่ขนาดไหนนะครับยาเสพติดได้ระบาดอย่างมาก พอโดนทำลายการศึกษาแล้ว เรายังมาโดนสอดแทรกกับยาเสพติดอีก
มาเลเซียซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่ มีคุณภาพอีกประเทศหนึ่งและมีนักศึกษาอยู่ในประเทศ เพื่อนบ้านของเรานี่แหละซึ่งมีจำนวนไม่น้อยและ อนาคตก็คือ จะมีจำนวนเพิ่มขึ้นต่อไปนะครับผมก็ขอขอบคุณทางท่านผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาเยี่ยมเยียนครับผมก็ มันเหมือนกับ ความรู้สึกเหมือนกับว่า พ่อแม่มาเยี่ยม ครับผม
พอได้จบการศึกษาจากที่นี่เนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่สามารถแบบเห็นความต่างได้ชัด ของระบบการศึกษาของเขานะครับผม ก็เลยอยากจะ ฝากไปยังทางพรรคนะครับผม ระบบการสอนของครู ระบบการศึกษาของประเทศมาเลเซียเนี่ยจะให้ครูเป็น เหมือนกับ ที่แลกเปลี่ยนกับนักเรียนเป็นเหมือนกับที่พึ่งทางความรู้ของนักเรียนในการที่เขาจะสามารถ มานั่ง discuss กันได้มาเป็นการสอนของเขาจะเป็นในเชิงของการพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็เลยอยากจะฝากไปถึงทางพรรคว่า ถ้าอยากจะออกนโยบายมาจริงๆคือในเรื่องของครูเนี่ยผมอยากจะให้ลดเรื่องของภาระงานที่ไม่ใช่การสอนให้ครูได้เป็นครูจริงๆที่ เป็นคนที่พร้อมจะถ่ายทอดความรู้ให้นักเรียนไม่ต้องมานั่งทำรายงานแล้วก็ภาระงานต่างๆของโรงเรียนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสอนนะครับผมคืออยากจะให้บรรจุหลักสูตรในเรื่องของความรู้เรื่องการเงิน เข้าไปอยู่ในหลักสูตรการเรียนขั้นพื้นฐาน ถ้าจะให้ความรู้กับการใช้เงินของเด็กตั้งแต่เด็กเนี่ยเราจะได้มีองค์ความรู้ในการบริหารเรื่องการเงิน ซึ่งมันจะไม่ทำให้เราเป็นหนี้หรือว่าไม่ทำให้เรามีปัญหาเรื่อง financial ปัญหาเรื่องการเงินในอนาคต
ส่วนใหญ่เขากู้กยศกันแต่ทีนี้เข้าใจว่าพรรคประชาชาตินั้นได้ผลักดันเรื่องของการยกเลิกดอกเบี้ยไปแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะให้ผลักดันในเรื่องนี้ก็คือการ ขยายโอกาสในช่วง2ปีแรกให้มันมากกว่า2ปี เพราะว่าเราอย่างที่เราทราบกันดีว่า จบแล้วมันไม่ใช่จะมีงานทำเลย จบแล้วต้องรอเป็นปีกว่าจะมีงานทำผมอยากให้ไป เป็นกระบอกเสียงให้พวกเราหน่อยว่าในสภาเนี่ย ขอเวลามากกว่า2ปีได้ไหมจ่ายแหละแต่ว่าขอโอกาสให้พวกเขาอย่าบีบพวกเขานะครับเชื่อหรอ
ในประเทศมาเลเซียค่ะ โรงเรียนสหะที่เป็นโรงเรียนสอนสามัญทั่วไปกับโรงเรียนสามัญและศาสนาเนี่ยเขาอยู่ในระดับ standard เดียวกันหมดเลย แต่ในประเทศไทยเราจะเห็นได้ชัดว่าที่เราเรียกกันว่าปนอะค่ะจะอยู่ล้าหลัง อยากให้ช่วยกันผลักดันตรงนี้ค่ะ ให้ โรงเรียนทุกโรงเรียนที่มีอยู่ในประเทศไทยค่ะ อยู่ใน standard เดียวกันทั้งหมดค่ะ เงินเดือนของคนทำงานในประเทศไทย กับค่าครองชีพ ซึ่งตอนนี้หนูมองว่ามันไม่สอดคล้องกัน อย่างเช่นคนทำงานในกรุงเทพอะค่ะ ค่าครองชีพในกรุงเทพอย่างที่ทุกคนทราบดีว่ามันสูงมาก แต่เงินเดือนของพวกเขาอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นแค่นักศึกษาจบใหม่นะคะ ก็คือ 12,000 บาท ซึ่ง หนูมองว่ามัน ใช้ชีวิตยากมากในการอยู่ที่นั่น อยากให้ทางรัฐบาลไทยค่ะ มีทุนการศึกษาหรือว่ามีเงินสนับสนุนให้กับนักเรียนที่ เรียนอยู่ต่างประเทศด้วย
เนี่ย
เพราะว่า
ผมมองถึงอนาคตของประเทศไทยเนี่ย ไม่เคลื่อนที่ อยู่ที่เดิมอาจจะใส่เกียร์ N หรืออาจจะใส่เกียร์ R แต่ไม่เคยใส่เกียร์ D เลย
แต่โอกาสที่จะพูดภาษาอังกฤษที่ไทยนี่มันยากหน่อยนะครับ ยาก ฉะนั้นถ้าเราไม่หาโอกาสนี้มาปรับปรุง มาอะไรนะ มา improve ในการ communication ภาษามาลายูหรือภาษาอังกฤษ เราก็จะเสียโอกาส เรา ไม่มีแล้วเรามี 4 ปี อายุเราอาจจะ 80 ปีอยู่ในโลกนี้ ขอเพียง 4 ปีจาก 80 ปีนั้น ให้เราทุ่มเท improve ในเรื่องภาษา ให้มากที่สุด
พระท่านวันมูฮัมหมัดนอมทาเนี่ยท่านก็เป็นห่วงใยพวกเรามาก แล้วก็ เป็นอดีตผู้นำนักศึกษาทำอะไรกิจกรรมเรื่องการเมืองมาอย่างมากมายท่านฝากสลากมาด้วยว่าท่านพอดีท่านติดภารกิจไม่สามารถที่จะมาได้ ท่านก็เป็น ตัวอย่าง เป็นบุคคลตัวอย่างอีกบุคคลหนึ่งที่ ทำ
มีแต่ความรู้สึกที่ดี มีแต่ความจริงใจที่มานะแล้วก็มีแต่ความหวังดี กับทุกคน แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ย ก็ ยังรอความหวังจากศักยภาพของทุกคนเนี่ยนะฮะ คือเราเชื่อมั่นในศักยภาพว่าวันหนึ่งในจำนวนนี้อาจจะมีนายกรัฐมนตรีหญิงของประเทศไทยอยู่ในที่นี้ก็ได้